สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ Channel นะคะ วันนี้มี่พาเพื่อนๆมาเที่ยวลอนดอนอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้มี่จะพามาดูลอนดอนอายอย่างใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ ด้านหลังของมี่ก็คือลอนดอนอายนะคะ
มีพาเพื่อนๆทุกคนมาชมลอนดอนอายนะคะ หรือที่รู้จักอีกชื่อหนึ่งก็คือ Millennium View นะคะ เป็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในทวีปยุโรปนะคะ มีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร หรือ สี่ร้อยสี่สิบสาม ฟุตนั่นเองค่ะ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาที่ลอนดอน แนะนำให้มาที่ลอนดอนอายนี่เลยค่ะ ถ้าไม่มาถ่ายรูปที่ลอนดอนอายถือว่ามาไม่ถึงลอนดอนนะคะ ต่อด้วยหอนาฬิกาเลยนะคะ หรือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ BigBen ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นที่นิยมอีกเช่นกันนะคะ ที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูป แต่ว่าเสียดายมากเลยค่ะ ครั้งนี้เขาก็ยังปิดปรับปรุงอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องรอให้เขาเปิดก่อนนะคะ มี่จะเอารูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ มีเอาบรรยากาศสวยๆที่ลอนดอนมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ มีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ